ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในโพสต์ TikTok ของเรานะครับใครที่มียอดแชร์น้อยๆนะครับหรืออยากจะเปิดการมองเห็นก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับเริ่มมาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะแต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้แล้วก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราได้เลือกตรงนี้เลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกัน แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปหน้านี้ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอ่าเพิ่มแชร์ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลย ทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันเนาะอ่ะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับที่เราอยากจะเพิ่มยอดแชร์เนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลย ประมาณนี้ จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำประสงค์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก หนึ่งพัน ก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานออเดอร์ของคุณนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็ได้เด้งมาหน้าปลอดการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่คุณนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา แล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการครับบริการนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยเนาะ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับ ให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมี สาม ช่องทางในการชำระเลยเนาะ หลักๆก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ มีมากกว่า สามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับ มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะ ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ก็สามารถมาหาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินนะครับ ก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลย แอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่แชร์ปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับ ก็สามารถ add แท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ส่งต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลย อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็มีอยู่แค่ สามสิบเก้า คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จากเดิมมีอยู่แค่หลักหน่วยนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมา พันสี่ร้อย แล้วเนาะ ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดมาเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่จะดีสุดไปเลยนะครับ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นถ้าเรากดไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผม หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลย ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ